เทวาเล่นอะไรเทวา เทวาเล่นอะไร เทวาทำไมไปนั่งอยู่สูงอย่างเทวา เทยินไหมเนี่ย เทวาทำไมนั่งอยู่สูงจัง
มันมักนั่งอยู่นี่แหละ แกเห็นไหมรถพังเลยเห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหม รถตัวชิง จะแปลงบ้าง
รถแปลงร่าง ของเทวาก็มีไหนนะพังรถเก๋งอะ
ย้า
ไม่ได้เป็นรถแบบทันสมัย
เอามาเอามาเอามา
เอาไปเพจแล้วรถรถพยาบาล
วีโว วีโว บุญ
รักษาคนป่วยหรือว่ามีหมอคนป่วยเขาอยู่
ไหน
นี่ บอกเขาไม่นอนอยู่
บอก
วีววีว
จันมาแล้วคือกันคือรถบัสเตอร์ จันคือรถพยาบาล อันคือรถดับเพลิง โดนด้วยจะต่อได้เหตุ
แม่รถดับเพลิงว่าแต่กำเหมือนรถดับไฟเลย
รถ เดี๋ยวอันนี้รอรถดับไฟรถดับไฟ พี่โวอยู่หันน่ะ อยู่ใจใจนะ พี่โวอยู่ใจใจนะ
เดี๋ยวกูไปได้ยินเสียง
ดู ดูพี่โวโวโวเนี่ย พี่โวโวโวคำคำน่ะ
คือได้ยินวะใส่
อยู่ใจใจน่ะ ไม่เย็นบอลอยู่ใจใจน่ะ
ไอ้สิได้ยินเท่
อยู่ใจใจเดี๋ยวดูจะเพิ่มจะมา
อะไรอยู่เฉยๆอยู่ไกลๆเหรอ อยู่ไกลๆเหรอ
โอ้ สอน
นิ่งเลย
ใครหัวเราะ